สวัสดีครับ วันนี้ Variety Comment มีคอมเมนต์ชาวต่างชาติ มาเล่าสู่กันฟัง เมื่อพวกเขาได้ชมการแข่งขันชกมวย ระหว่างสแตมแฟร์แท็กกับพูจาโทมา ซึ่งเป็นการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานหรือ MMA ในไฟต์นี้สแตมโชว์เหนือเมื่อต้องเผชิญหน้ากับดาวรุ่งสาวสุดแกร่งจากอินเดียพูจาโทมา และสามารถปิดเกมได้ด้วยชัยชนะแบบ TKO ตั้งแต่ยกแรก โดยหลังจากที่แชมป์โลกสาวชาวไทย ถูกคู่แข่งจับลากลงสู่เกมภาคพื้น สแตมสามารถชิงโอกาสขึ้นมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ก่อนเผด็จศึกคู่แข่งสาวเจ้าของฉายาเดอะไซโคนโดยการกระหน่ำหมัดและศอกจนกรรมการต้องยุติการแข่งขัน ส่งให้เธอใกล้เป้าหมายในการชิงแชมป์โลกวัน รุ่นอะตอมเวทหญิงกับตัวแม่ของรุ่นอย่างแองเจล่า ลี
Drop bombs on her, raining in shot after shot. Eventually, Olivier Coste had to jump in. He saw enough. Called the hot to that one. The most dangerous woman on the planet, Stamp Fairtex, kickboxing world champion.
คอมเมนต์แรก ว้าว ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา ฉันดีใจมากที่ได้ชมการแข่งขัน คอมเมนต์ที่ 3 สแตมยังคงยอดเยี่ยม เข้มแข็งมีพลัง จงรักษาตำแหน่งของคุณให้ยาวนานด้วยรักและเคารพ คอมเมนต์ต่อมา น้ำหนักดูแตกต่างกันเลย แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ที่ผ่านมา สแตมมีโครงสร้างของร่างกายที่น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ที่ 6 เธอมีทักษะบางอย่างบนพื้น ในส่วนของเธอเห็นได้ชัดว่าเธอเป็นผู้โจมตีที่ดีที่สุด และถ้าเธอมีเกมพื้นด้วย ฉันอยากเห็นเธอสู้กับเหมยยามากุชิ เหมยยามากุชิ เธอเป็นชาวญี่ปุ่น และเป็นนักต่อสู้ศิลปะแบบมวยปล้ำนะครับ จากนั้นก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์นี้ถึง 4 ท่าน คอมเมนต์แรก และแอนจิล่าลีด้วยนะ แล้วเธอก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าแอนจิล่าลี เธอเป็นชาวแคนาดาอเมริกัน และเป็นนักต่อสู้ศิลปะแบบผสมผสาน ตอบคอมเมนต์ที่ 2 ถ้าเป็นอย่างนั้นมันคงเซอร์ไพรส์สำหรับฉัน ตอบคอมเมนต์ที่ 3 ฉันคิดว่าสแตมคงต้องการต่อสู้กับเหมยยามากุชิ ก่อนที่เธอจะเดินตามเข็มขัด และเหมยยามากุชิจะรับคำท้าทายจากเธอ ตอบคอมเมนต์ที่ 4 แล้วมิเชล นิโคลินีล่ะ มิเชล นิโคลินี เธอเป็นชาวบราซิล และเป็นนักต่อสู้ศิลปะแบบผสมผสาน คอมเมนต์ต่อมา กรรมการตัดสินได้ดีและเพียงพอที่จะบอกว่ามันจบแล้ว คอมเมนต์นี้เขากล่าวชื่นชมกรรมการนะครับ ที่ยุติการแข่งขัน แล้วให้ทางสแตมเป็นฝ่ายชนะ TKO เพราะกลัวว่าพูจาจะบอบช้ำมากเกินไป คอมเมนต์ที่ 13 มันเป็นการต่อสู้ที่สนุกสนาน คอมเมนต์ต่อมา กระแทกมันออกไปจัณฑาล คอมเมนต์นี้ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับ แต่มีความจำเป็นต้องอ่าน คอมเมนต์ต่อมา เธอเป็นเครื่องจักรที่อันตราย แปลมาจากภาษาสเปนนะครับ เพราะว่าชาวสเปนเป็นคนคอมเมนต์ คอมเมนต์ต่อมา ในที่สุดฉันก็เจอสิ่งนี้ คงต่อจากคอมเมนต์ที่แล้วที่มองสแตมเป็นเครื่องจักรอันตรายนะครับ คอมเมนต์ที่ 16 ว้าว ที่เห็นมาในที่นี้เขาคงหมายถึงว่าเขาไปดูที่สนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมานอกคลาส ในที่นี้เขาจะหมายถึงคู่ต่อสู้ของสแตมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีมากสแตม คอมเมนต์ต่อมา เปลี่ยนไปในทางที่ดีมาก สาวแฟร์แท็กกำลังเจริญเติบโต แปลจากภาษาโปรตุเกสเพราะชาวโปรตุเกสคอมเมนต์ คอมเมนต์สุดท้ายสั้นๆ เยี่ยมมากสแตม นี่เป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ไม่สามารถเหมารวมคอมเมนต์ทั้งหมดได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ